โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ วันนี้เรามาฟังนิทานสอนใจกันนะคะ นิทานที่ทำให้เราได้ฉุกคิด และสอนให้เรารู้จักการวางปัญหาลงเสียบ้าง นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าแก้วน้ำที่เติมเต็มค่ะ เรามาฟังกันเลยนะคะ ครูใกล้เกษียณคนหนึ่ง ซึ่งวันนี้เป็นวันสอนหนังสือวันสุดท้ายของเขา เขาเริ่มสอนนักเรียนมัธยมปลายของเขาในชั่วโมงเรียนของวันนี้ ด้วยการนำแก้วน้ำใสใบยาวเข้ามาในห้องเรียนค่ะ ยังไม่ทันได้พูด เขาก็นำน้ำดื่มเติมลงมาในแก้วที่เขาถืออยู่จนเกือบล้น นักเรียนในห้องจ้องมองมาที่เขาด้วยความตั้งใจและสงสัยว่าครูของพวกเขานั้นกำลังทำอะไรอยู่ เมื่อเติมน้ำเสร็จ เขาก็ยกแก้วขึ้นสูง เพื่อให้นักเรียนทุกคนในห้องได้เห็น แล้วเริ่มถามนักเรียนว่า นักเรียนคิดว่าแก้วที่มีน้ำเติมอยู่แบบนี้จะมีน้ำหนักเท่าไหร่ มีเสียงตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว 50 กรัมค่ะ 100 กรัมครับ 150 กรัมค่ะ ผู้เป็นครูยิ้มอ่อนๆ แล้วตอบนักเรียนของเขาไปว่า ครูก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้ว แก้วน้ำใบนี้มันหนักเท่าไหร่ แต่ครูอยากจะถามพวกเธอ ต่อไปอีกว่า หากครูถือแก้วไว้ในมือแบบนี้สัก 2-3 นาที มันจะเกิดอะไรขึ้น คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับครู เด็กนักเรียนที่นั่งอยู่แถวหน้าตอบค่ะ โอเค ถ้างั้นครูอยากจะถือมันไว้สัก1 ชั่วโมงล่ะ เป็นไง ถ้าแบบนี้ครูน่าต้องปวดแขนแน่ๆครับ เด็กหลังห้องตอบ ใช่แล้ว คงต้องปวดแขนแน่นอน ครูตอบกลับ แล้วถ้าหากครูถือมันอยู่ตลอดทั้งวัน โดยที่ไม่วางแก้วใบนี้เลยล่ะ คราวนี้ทั้งห้องกลับเงียบ ไร้ซึ่งคำตอบใดๆ อาจจะเป็นเพราะว่า นักเรียนเริ่มงง และเริ่มสงสัยว่า ครูต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ ถ้าหากครูถือมันไว้ตลอดทั้งวัน ครูเริ่มพูดต่อ ครูคงรู้สึกชาไปทั่วแขนและอาจเป็นอัมพาต หรืออาจถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลได้เลย แต่พวกเธอรู้หรือเปล่าว่า ไม่ว่าครูจะถือไว้นานแค่ไหน 2 นาที 1 ชั่วโมง หรือ 1 วัน น้ำหนักของแก้วที่มีน้ำเติมอยู่นี้ ก็ไม่ลดลง น้ำหนักของมันยังคงเท่าเดิม หากเราถือมันไว้นานขึ้น มันกลับทำให้เราเจ็บปวดมากขึ้นกว่าเดิม เหมือนอย่างกับปัญหาในชีวิตของเราที่เราไม่ได้เต็มใจให้มันเกิดขึ้นเลย มันทำให้เราเกิดความเครียด ความกังวล หรือความเจ็บปวดทางใจ ความทุกข์ทางใจเหล่านี้ ก็เหมือนกับแก้วน้ำที่มีน้ำเติมจนเอ่อล้น หากเราคิดถึงมันแค่ชั่วครู่ มันก็ไม่ค่อยมีผลต่อจิตใจของเรามากนัก เหมือนเราถือแก้วไว้แค่ 2-3 นาที แต่หากเราเริ่มคิดถึงมันบ่อยขึ้น มันเริ่มทำให้เราไม่ค่อยมีความสุข และหากเราคิดถึงมันอยู่ตลอดเวลา หรือตลอดทั้งชีวิต ตลอดทั้งชีวิตของเรา มาทำให้ชีวิตของเราอยู่กับความสิ้นหวังมากขึ้น เหมือนกับเราถือแก้วไว้ตลอดทั้งวัน จนแขนของเราไม่มีความรู้สึก และไม่สามารถขยับได้ เมื่อชีวิตของเราอยู่กับความหดหู่ เมื่อชีวิตของเราอยู่กับความหดหู่ สิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้าย มันก็ทำให้เราจมอยู่แต่กับความทุกข์ไปชั่วชีวิต และเราจะค้นหาทางออกของปัญหานั้นไม่เจอเลย จริงอยู่ที่คนเรามักจะมีความกังวล ความเครียด หรือความเจ็บปวดทางใจ กับปัญหาที่มันรุมเร้าเข้ามาในชีวิต แต่สิ่งสำคัญก็คือ เมื่อเราถือแก้วน้ำแล้วเรารู้สึกหนัก มันไม่ใช่ว่า เราจะต้องฝืนถือมันไปแบบนั้น แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะวางแก้วลง หรือคว่ำแก้วเพื่อเทน้ำออก เพราะความเครียด ความกังวล หรือความเจ็บปวดทางใจเหล่านี้ ไม่ได้ช่วยทำอะไรให้ชีวิตของเราดีขึ้น ในแต่ละวันหากเราเจอปัญหาหนักเข้ามาในชีวิต มันไม่ใช่เพียงแต่ว่าภายนอกของเราแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่หากคือเรารู้สึกแข็งแกร่งจากภายในมากเพียงใด ไม่ว่าจะปัญหาใดก็ตาม ถ้าหากเรามุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับมันด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง สักวัน สักวัน เราก็จะผ่านมันไปได้เสมอ และเมื่อเราผ่านเรื่องเลวร้ายเหล่านั้นไปได้ ชีวิตของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีกว่าเดิม ครูอยากจะบอกพวกเธอว่า ชีวิตของเราบางครั้งก็หลีกหนีปัญหามันไม่ได้ คนเราเกิดมาแค่ครั้งเดียว อย่ายอมแพ้กับปัญหาในชีวิต ขอให้เราทุกคนเลือกที่จะสู้และก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เพื่อสักวันเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะเราทุกคน คู่ควรกับชีวิตที่ดีจริงๆค่ะ นั่นก็คือ นิทาน ที่ชื่อว่า แก้วน้ำที่เติมเต็ม เป็นนิทานที่ฟังแล้ว น่าจะทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ และได้ฉุกคิด ถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่ามันจะถาโถมมา มากน้อยแค่ไหน หากเรารู้จักวางลง และหาวิธีการค้นหา แสวงหา ทำให้เรา ได้มุ่งมั่นในจุดอื่น ซึ่งสามารถจะนำเราไปสู่เป้าหมายของเราได้ ดีกว่าเราไปจมกับความทุกข์ ที่อาจจะไม่สามารถทำให้เรา หลุดรอดออกมาได้นะคะ ดังนั้นนิทานเรื่องนี้ถ้าทำให้เราได้เกิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าปัญหานั้นเป็นสิ่งที่เราต้องพบเจอนะคะ คงไม่มีชีวิตใครไม่เคยไม่เจอปัญหานะคะ ไม่ว่าคนร่ำรวยมหาเศรษฐี หรือคนยากจนยากจกแค่ไหน ทุกคนก็ต้องเจอกับปัญหานะคะ จะปัญหามากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าปัญหาหนัก ปัญหาเบา ปัญหากลาง เราก็ต้องหาวิธีการแก้ไขนะคะ แต่ถ้าเรายังแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้ เราอาจต้องวางปัญหานั้นไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเรามีเวลาค่อยกลับมาคิดแก้ไขปัญหานั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าปัญหานั้นเราไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะอย่างที่บอกค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น มันมีทั้งปัญหาที่แก้ไขได้ และปัญหาที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ ไม่สามารถแก้ไขได้ สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมและแก้ไขได้ เราก็คงต้องยอมรับนะคะ เราต้องหันมาแก้ไขปัญหาที่เราสามารถแก้ไขได้ นั่นก็คือเรื่องราวของชีวิตที่เราต้องพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นเพศใดวัยใดนะคะ ขอให้เราทุกคนกล้าเผชิญหน้ากับปัญหา และเมื่อเราผ่านมันไปได้ เราก็จะแข็งแกร่งและเติบโตขึ้น อนาคตข้างหน้ายังรอเราอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับฟังและพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ